Ne ugubljenje. Nešto, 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 nešto ušao.
ฝีมือโคล่าเมื่อคืนนะคะทุกคน เห่าหอนอยู่เกือบ2 ชั่วโมง แก่นตะวันของเราน่าจะ ล่วงลับดับสังขาร อะไร มานี่ อย่านะวันนี้ ไปต้นสตรอเบอรี่นะคะ โอ๊ยมันออกดอกแล้วนะ เราไปเอาผ้าม่านนะคะทุกคนที่ โอเค I see I see
Okay, that and
ตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าก่อน เสร็จ ไอ้นั่นก็ เสร็จ
Maulwurf, da macht's ja Riesenloch.
ฝีมือโคล่าเมื่อคืนนะคะทุกคน เห่าหอนอยู่เกือบ2 ชั่วโมง สภาพสวนของดิฉันก็จะเละขนาดนี้นะคะ ตกลงว่าแก่นตะวันของเราน่าจะ ล่วงลับดับสังขาร อะไร นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี
Hast du das gemacht?
เห่าอะไรเมื่อคืนยาฮาบี
Die Berge da.
ยา
Was?
เห่า2 ชั่วโมงนะคะ เมื่อคืนเตือนตี 2สุดท้ายก็สภาพสวนของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน สงสัยเราจะต้อง ทำรั้วแล้วค่ะ ไม่งั้นสูญเปล่าแน่ๆ สวัสดีตอนเช้าๆจากเซอร์เบียนะคะ อากาศตอนนี้อยู่ที่ 15 องศานะคะทุกคนคะ แดดยังไม่มาเลยนะเนี่ย ดิโอ สภาพสวนนะคะ โคล่าเมื่อคืนนะคะ เห่าหอน นานมากๆเลยนะคะ นานเป็นประวัติการเลยนะ เป็นแบบ น่าจะ2 ชั่วโมงได้นะคะ ไม่ได้นอนจนยานอสนะคะ ออกมาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นสภาพก็จะตามนี้เลยค่ะ น่าจะเป็นตัวตุ่นหรือเปล่า ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้วันๆนะคะ อยู่แต่นอกบ้าน นานๆจะเข้าบ้านนะคะ เฉพาะเวลาหิว ส่วนของเราเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ไก่ทำไมมีแค่นี้ ลุงอิมเลยหอยเถอะนะ โคลาเบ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 า โคลา
Kad?
โคลา เบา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 
Ja noću?
เดี๋ยวนะ
Ja.
So
Noću jako je lajali su. Kad je bio mrak.
ฮะ
Mrak je. Lajali su i naš i ovaj. I to je mi i on.
ฮะ อือฮะ call me call me เออ อย่าให้ไก่ก่อน
Neka životinja je nešto.
Možda je nešto
Ja sam izašao napolje, upalio sam svetlo sa lampom, vidim tu iza ovih, tu gdje je sad rupa. Tamo skače lijevo, desno, lijevo, desno. I laje ko blesav.
อันนี้คือให้ไก่
I sad gledam, vidiš rupa, ali ovako po širini,
Da.
ne u dubini.
Da, nešto ušao.
Da.
A i ovaj Lili isto lajao dosta dugo.
Da, pa ona je počela i tome. Počela i tome. A prvo je ona.
Ne znam.
Pa ne, gađali je nešto.
Ovako kad ideš na pogledaj to. Da li je da to tamo.
Nemam pojma, ne znam šta je bilo. Nisam teo da dođem ovamo, mislio sam možda je neko.
Pa da, ali
ให้ไก่ก่อน
ajde.
Ako ne može da pobegne.
ไก่หาย
Ja ono kad sam ono pacova tamo unutra, kad sam sa nabio na ono dvor,
อะ
na lomate, a nikako da se,
ไก่ กลัว
moram da se ovdje. I kaže, tek nakon koliko silom dok se onda se čeka to. Ljudi se čuvaju. Tako je tu, riješiti se čuvaju, ali
Imaju tri mala pačadi i neke lajsne još treba da metu.
แดดร้อนมาก จะเป็นลมแล้ว
Ja die einzige im Wasser, meine Wasser.
แดดร้อนป่านอยู่ประเทศไทยค่ะทุกคน 20 กว่าองศาแล้วนะคะวันนี้
Glaubst du immer seine
<laughs>
Sachen?
ไม่เขาอุ้มไปเก็บไม้มาเมื่อกี้นะคะ ในสวนอีกฝั่งหนึ่งนะ ไปแบบไม่ได้ตั้งใจไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะทุกคน อุ้มคิดว่า ต้นถั่วลันเตาอ่ะเขาเริ่มอยากที่จะเลื้อยแล้วนะคะ แล้วอุ้มเอาพันธุ์มาจากเยอรมันจากทุกคน อุ้มไม่รู้ว่าเขาจะเลื้อยสูงขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถั่วลันเตามันก็จะมีพันธุ์ที่แบบเลื้อยสูงกับพันธุ์ที่แบบพุ่มก็มีนะคะ อุ้มก็เลยแบบเอาแค่นี้ก็พอ ถ้าเขาขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ แค่นี้ก็แน่นแล้วแหละ โตไวๆนะคะลูก นี่ค่ะ เขาเริ่มออกใบแล้วนะคะเนี่ยทุกคน อย่านะวันนี้ อย่านะวันนี้ สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีแม่แม่ลุงลุงป้าป้าก่อนเร็ว เป็นไงคะ นี่ไงคะ ป้ายนะคะ ป้ายของโคล่าอันใหม่นะคะ ก็จะเป็นชื่อของเขาแล้วก็มี เบอร์โทรศัพท์นะคะ ของยานอสนะคะทุกคน ร้อนลูกเสียไฮส์ร้อนมากเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปขุดแปลงกันต่อค่ะ จากเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนเดินไปในหมู่บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเอาผ้าม่านที่เราตัดให้เขาตัดเมื่อวานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศในชนบทในเซอร์เบียกันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนถึงเวลาอุ้มขอจัดการแปลงตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็จะคลุมทิ้งไว้ละ มาค่ะ เกลูกเก ลักกี้ลักกี้ก็มา ไปไปไปร้อน
Was sind das für Handschuhe?
Deine Handschuhe. ถามหาอีก
Ja, aber hier sind auch noch welche.
Ja, die sind saudreckig. Der muss einmal mit heißes Wasser waschen.
Was? Was? Und das dreckige Kackerwasser dahin, hier steht auch drin.
หมักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักไว้ เดี๋ยวอุ้มจะเอาพลาสติกมาคลุมทิ้งไว้นะคะ ส่วนจะปลูกผักตอนไหนอะไรก็เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ก็คือทำไว้ก่อนเนาะ มาไป ฟ้าบ้านไปค่ะลูกเดี๋ยวมามีมา <laughs> ฟ้าบ้าน ไปค่ะ เอ๊ะ ไร่สตรอเบอรี่นะคะเขาเตรียม แปลงแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า ยังไม่เห็นสตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยวเขาคงเอาลูกเอาหัวมันมาลงเนาะ เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ ตรงซอยนะคะตรงหมู่บ้านที่เราอยู่นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เนาะ อะไรๆมันก็เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะมีชีวิตชีวาเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาผ้าม่านนะคะทุกคนที่ เราให้เขาตัดนะคะเมื่อวานเดี๋ยวเราไปเอากันค่ะต้องเดินนะคะ ไปอีกนะคะประมาณ เกือบ2 กิโลนะคะ ไปกันค่ะ บ้านนี้กำลังจะซ่อม บ้านนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน มีรถมาค่ะ หลบรถก่อน ฮอปฮอป เดี๋ยวเราต้องเดินตรงไปอีกนะคะทุกคน แต่ใกล้ถึงแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เขาก็เพิ่งปลูกต้นไม้นะปีที่แล้วนะคะ ฝั่งนี้เราไม่ค่อยได้มา โอ้ยต้นผลไม้เต็มเลยเห็นไหมคะเขาก็ต้องทำระบบน้ำหยดนะ เราไม่ต้องทำเราก็ทำนะ <laughs> สามีเรารดให้ทุกวัน อ๋อบ้านนี้อยู่เยอรมันค่ะมีรถนอนมาจากเยอรมันนะคะ บ้านนี้ไม่มีคนอยู่เสียดายจัง เก่าแล้วไม่มีคนอยู่ นะคะ บ้านนี้ก็สี บ้านสีเหลืองแบบสีเขียว เขียวเป็นแหวนเลยนะคะ ไม่เคยเห็นมีคนบ้านหลังนี้ มาเห่า ตลอด หลังใหญ่มาก ไปถึงหลังเลยนะคะ เขาจะทำรั้วแบบมิดชิดสุดๆ หมาก็เห่าไปค่ะ นี่จ้าทุกคน อ๋อ บ้านนี้เขาเรโนเวท ถึงแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้สวย เขาก็น่าอยู่นะ <laughs> เด็กเด็กกลัวเรา
This is I
โอเค
fresh, okay,
โอเค I see I see.
that and that was the,
อ๋อ super very nice yes very nice.
that's it. Okay, okay, 800. Okay,
800
yeah, 8.
800
Mm-hmm.
Okay.
Yeah,
<laughs> 800
dinner. <laughs>
Dinner. How
Okay.
is your daughter? Good. Oh yes.
She's good. She lives her father in Vienna.
Vienna.
Yeah.
Ah,
Wait a minute.
okay. His
And
is your husband?
she come. Yeah.
Your husband.
Is
Ah, she come back
she come to summer
in Serbia.
summer school.
Ah,
School is ready to
to start. Okay.
June, and she come to 2 months.
Mm-hmm.
She
Make
in there in home and come back in September
to Wien again.
to Vienna. Yeah,
Okay. Ah, okay.
she go in the school in there.
In Vienna. Oh, super. เดี๋ยวไปดูสิว่ามีอะไร ตรงนี้ อ๋อ ไปข้างหลังเป็นสวนเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อุ้มไม่รู้นะว่ามันมองไปได้ไกลขนาดนั้นนะคะ เห็นแต่ว่าตรงนี้เขาเลี้ยงปลานี่ไงคะทุกคนสระบัวนะคะ เมื่อตอนนั้นที่เรามา มันไม่มีบัวเลยนะคะ มันหนาวเนาะ ตอนนี้บัวนะคะ มันก็เริ่ม เขาเลี้ยงปลาเต็มเลยค่ะ ปลาสวยงาม สวยสวย ไปค่ะ กลับบ้านกัน ตอนนี้อยู่ที่5 โมงเย็นแล้วนะคะ 5 โมงเย็นบ้านหลังนี้ทรงคล้ายๆบ้านเราเลย ค่ะทุกคน กลับบ้านกันจ้า บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคน หลังนี้เลยนะคะ ในมืออุ้มชี้แล้วก็ที่หลังติดกันนะคะ แล้วก็มีที่ที่ไปถึงข้างหลังนู่นเลย เขาขายค่ะ วันนั้นเรามาดูแล้วนะคะ ทุกคนเขาขาย100,000 120,000นะคะ 100,000 ยูโรนะคะ ทุกคน ประมาณ3เกือบ4 ล้านนะคะ ตีไปก็เกือบ4 ล้านกว่านะคะ เนี่ยค่ะสองหลัง บ้านนี้คือเจ้าของไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีข้างหน้าด้วย แล้วก็มีในซอยด้วยค่ะทุกคน แต่ตรงนี้เขายังไม่ได้ลงนะคะ สงสัยเขาจะซื้อต้น มาลงปุ๊บ1 อาทิตย์แล้วก็ออกลูกเลยค่ะทุกคน ไปค่ะกลับบ้านเรา ข้างหน้านะคะสวนสตรอเบอรี่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกอันนะคะ ที่อุ้มพาโคล่ามาเดินแถวนี้นะคะบ่อยๆจ้าทุกคน นะคะ โอ้ยบ้านสองหลังนั้นอย่างงามเลยเนาะ ไปดูกันค่ะ อุ้ย ใหญ่ไปถึงนู่นแล้วตรงนี้อีกนะคะเขาเตรียมดินไว้ ทุกคน สวนสตรอเบอรี่นะคะโอ้ยมันออกดอกแล้วนะ เนี่ยค่ะอันนี้มันเป็นต้นเก่านะ ต้นเก่าของปีที่แล้วอุ้มเห็นนะคะ อุ้ยงามงามมากเลยค่ะทุกคนสตรอเบอรี่นะคะ อุ้ยไปถึงนู่นเลยเลิศมาก อิจฉาอิจฉา ออกดอกด้วยใบก็งามนะคะ บ้านเพื่อนบ้านของเราคนนี้นะคะที่ว่าเขาเลี้ยงกระต่ายไว้กินจ้ะทุกคนบ้านนี้มีไก่มีเป็ดนะคะมีหมา แต่เดี๋ยวเขาจะปลูกมะเขือเทศตรงนี้เต็มเลยนะคะ ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้วค่ะ อะไร อย่าโนสบอกว่าทำไมเธอเดินไปกลับ2 กิโลเร็วแท้ <laughs> มีคนรดน้ำต้นไม้ให้เรานะคะดูค่ะ สวัสดีค่ะ
Hallo?
<laughs> ถึงหน้าบ้านเราแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ไอ้อะคนล่าหมาน่ารัก หมาน่ารัก เปิดประตูสิลูก เปิดประตู คนล่าหมาน่ารัก นะไปเลย ถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านแสนสุขของเรา
Wie schon bist du?
ฮะ
Laufen, Quatsch.
ยา
Laufen kannst du sowieso.
ก่อนนอนลูกก่อนนอน มีให้กินขนม คุณล่าดูอะไรคะลูกดูตั้งแต่เช้ายันเย็น นอนตรงนี้ค่ะ อันนี้มาดมอะไร อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย เอาขนมหนูหล่นตรงไหนลูก ฮะ มากัดนี่ไงใต้พุงเนี่ยใต้พุง ใต้พุงอ้วนๆของใครเนี่ยนี่ลูก ไปค่ะ Good night นะคะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ปิดก่อน ปิดตรงนี้นะคะ วัด นี่ ก็ลา